เพิ่งมาจากในเมือง เพิ่งมาจากอันนั้น ไปในเมืองก็เลย เอ้า มันคือบ่ เออ นี่เด้ นี่ ๆ ๆ ๆ ไปในเมือง ไส้ทะลักพี่น้อง เคบับเบิ่งแหน่ เต็มจาน เจ็ดยูโร อาหาร อาหารฝรั่ง ฝรั่ง อั่น อาหารตุรกีพี่น้อง มื้อนี้ เจ็ดยูโรเต็มจานจั่งซี้หวา จั่งมันสิกินหมด เอามา มา มา มาชิมนำกันพี่น้อง ผสม อั่น มันสิมีแบบ มันสิมีเนื้อไก่กับมีเนื้อแพะหั้นนะ ก็เลยเอาแบบผสม สั่งผสมกันเอา อ้า หวัดดี ป้าทุนดี สวัสดีครับ โอ๊ย บ่ได้ บ่ได้ไปเยี่ยมไปยามหลายมื้อ โดนแล้ว ป๊าด โอ้ ตื่นแล้วเนาะ บ้าน เมืองไทยก็ตื่นแล้วล่ะ ตื่นแต่เช้าเนาะ หรือยังไม่ได้นอน ตอนนี้ สามทุ่มยี่สิบ เวลาเยอรมัน สามทุ่มยี่สิบ แต่มันเยอะ เยอะนะป้า เจ็ดยูโร คุ้มอยู่ แต่มัน แต่มันจะเย็นไปนิดหนึ่ง เพราะว่า จากร้านมาถึงบ้านก็สักประมาณ ห้า นาที อากาศมันเย็น วันนี้หมอกลงจัดมาก หมอกจัดจริง ๆ ในระยะ ห้าร้อย เมตรเนี่ย มองไม่เห็นเลยนะ ไม่ใช่ ห้าร้อย ห้าสิบ เมตร ห้าสิบ เมตร ร้อย เมตรเนี่ย มองไม่ชัดเลย หมอกจัดมาก สบายดีครับ นอนไม่หลับ โอ้ ธรรมดาแหละเนาะ นอนไม่หลับก็ได้มาดู YouTube แป้งเขาก็กรอบดีนะ แป้งบางๆ บางร้าน บางร้านแป้งมันเขาจะหนา นุ่ม แต่แต่ไม่ชอบว่าแป้งหนาๆนุ่มๆนั่นน่ะแบบ ต้องกินร้อนๆที่ร้านเขาน่ะ อร่อยอยู่ อันนี้แป้งบาง แป้งแป้งบาง กรอบ กรอบนอก ก็ ชอบไปร้านนี้ มันมีเยอะป้า ธุรกิจดีดีป้า นวดก็ได้นวดทุกวัน วันละสองคนสามคนก็มีอยู่นะ อยู่บ้าน วันนี้วันเสาร์ ก็เลยถือโอกาสไปเดินเล่นในเมือง <laughs> ไปไปเหลกระเป๋าไว้ ป้าป้า ไปดูไปดูกระเป๋ามันลดราคา ทีนี้เขาจะแบบ บ้านเราก็ summer sale นะนะ ถ้าว่า summer ทีนี้มันไม่ summer มัน winter มัน winter sale ลดลดหน้าหนาว ใช่ครับ คนไทยคนบ้านๆไม่ค่อยกินกันหรอกพูดถึงว่า นอกจากว่าย่านธุรกิจเนาะแบบ ถ้าถ้าแบบพัทยาภูเก็ตอย่างนี้เขาก็ขายได้พูดถึงอาหารนะนะ กระเป๋าลดราคาป้า ลดมันจะไม่ใช่ลดนะ ไปดูแล้ว ราคาแปดร้อยยูโรแปดร้อยยูโรก็ลดลงมาลงมา เอ่อหกร้อยประมาณเนี้ย โอ้ย เห็นแล้วมันก็เกิดกิเลสไปดูแล้วนั่นน่ะ ไม่ไม่ไม่ไหวไม่ไหว ไม่ไม่น่าไปเดิน รู้ไหมผมหลวมตัวไปกับเพื่อนครั้งหนึ่งป้าอาจจะได้ดูคลิปไปฮัมบวร์กนะ หลวมตัวไปกับเขา ไปร้านหลุยส์วิตตองนั่นน่ะ โอ้ยตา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 ย ราคา สามพันสี่พันที่ชอบนั่นน่ะสามพันสี่พันยูโรนั่นน่ะ โอ้ย ถ้าช่วงนั้นราคาเงินมันก็เหรียญเงินสามสิบหกบาทสามสิบหก ต่อหนึ่งยูโรนั่นนะ มาคิดเอาเหอะ สามพันยูโร รวมตัวไปกับเขานั่นน่ะ สามพันห้าด้วยซ้ำไป โอ้ยไม่ไปอีกแล้ว ไปกับเพื่อน เพื่อนพวกเพื่อนผู้หญิงคนไทยนี่แหละ ไปแล้วแบบ มันก็สวยจริงๆนั่นแหละ ยี่ห้อเนาะ ของเขายี่ห้อระดับ ป้า ป้าต้องแจกจ่าย ทยอยแจกจ่ายแล้วล่ะ ถ้าเกะกะบ้าน ผมก็มีไม่กี่ใบหรอกกระเป๋า กระเป๋าแบบกระเป๋าผู้ชายใส่หรือนั่นนะ มันจริงๆแหละ ไม่ค่อยได้ใช้ แต่เวลาใช้จริงๆนะป้า ย่าม ย่ามผ้าไหม ผ้า ย่ามผ้านี่แหละ เวลาไปวัดไปอะไรทำบุญก็ใส่ผ้าไทยแล้วก็ถือย่าม มันก็สะดวก มันก็ มันก็เก๋ดี แต่ซื้อกระเป๋าอันนี้แหละ มีใบเดียวนี่แหละ แบรนด์เนมกับเขานั่นแหละ โอ้ย ซื้อมาก็ถือไปวัดวันปีใหม่นั่นแหละ วันปีใหม่ ไปทำบุญปีใหม่ ไปวัดครั้งหนึ่งก็เก็บเข้าตู้ไว้ ไม่รู้จะถือไปไหน โอ้ย เสีย เสีย เสียดาย ใช้ไม่คุ้ม ของป้าต้องทยอยให้คนประมูลป้า ประมูลช่วยเหลือ ทำกิจกรรม ให้ เอฟ ซี ทั้งหลาย ประมูลกันคงดีเนาะโอ้ยมันเย็น เยอะแบบเนี้ย ต้องหาอะไรมา มาล่องคอสักอย่าง เอาสั้นๆหน่อย <laughs> เจริญอาหารนะป้า หนาวไหมที่บ้านเรา มีไว้ใช้ในสังคม คนชอบแบรนด์เนม สักใบสองใบก็พอ ก็ จริงๆ จริง ๆ เลยป้า อาจจะให้ก็เสียดาย จะขายก็ไม่รู้จะขายยังไงนะ ผม ผมคนหนึ่งนะ ขายของไม่เป็น ถ้าจะขายถูก เอ่อ ก็เสียดาย ถ้าขายแพงก็กลัวเพื่อนจะว่า ก็เลย โอ๊ย ผม ผมขายของไม่เป็นนะ ขายทุกอย่างเลย ขายของ เป็นพ่อค้าไม่ได้ผม ผมก็ไม่เอา จะให้ก็เสียดาย ซื้อมาตั้งแพง ว้าว อากาศดีจัง พอนอนสบายๆเนาะ บ้านเรา โอเค ป้า ผมก็ไม่ได้ขึ้นนานหรอก เพราะว่า ช่องนี้ขึ้นสักสิบนาที ทั้งห้านาที สิบนาที พอเป็นพิธีเฉยๆหรอก ไม่มีอะไรมากมาย เพราะว่ามากินอันนี้เฉยๆ ผาแดง โอ้ พี่หมอ หวัดดี หวัดดี พี่หมอ สบายดีเนาะ อัน ขึ้นมาอันนี่ซื่อๆดอก มาอ้างและกินนั่น อาหารฝรั่ง ครับ ขอบคุณมากป้า สุขภาพแข็งแรง โชคดีเช่นกันครับ โชคดีเช่นกัน พี่หมอไปละเด้อ บ่ได้ขึ้นดนดอกขึ้นเป็นพิธีซื่อๆ บ่ได้อั่นมีอิหยังหลาย ขอบบุญขอบคุณสุขุสุขคนเด้อที่มาให้กำลังใจ ที่บ่ได้เขียนคอมเมนต์ก็ได้ อ่า ขอบคุณป้าทุนดี มีเรื่องเยอะ ขอบดุล ขอบคุณ อ่า พี่หมอเนาะ อยู่ดีมีแรงสุขุสุขคนเด้อ ไปแล้วไปแล้ว ก็สิได้กินนั่นนี่สบายนิดนึงจักหน่อย กินไปนำคุยไปนำไปนำ เดี๋ยวมันสิสมัครเนาะพี่น้อง อยู่ดีมีแรงสุขุสุขคนเด้อ